คุณกำลังมองหาอะไรที่แรงเกินรถสปอร์ตแต่ยังถูกกว่าจรวดใช่ไหม นี่คือ Thailand ThaiFriedMissile 2026 ที่จะทำให้ท้องถนนลุกเป็นไฟด้วยดีไซน์ล้ำอนาคต พลังงานเต็มพิกัดและราคาที่คุณต้องร้องว้าวรถคันนี้ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่นเพราะมันเกิดมาเพื่อพุ่งทะลุทุกขีดจำกัดของรถสัญชาติไทยในปี 2026 และถ้าคุณคิดว่าราคาเกินเอื้อม บอกเลยว่าคุณอาจจะคิดผิดมันถูกยิ่งกว่าที่คุณคิด Auto Verse จะพาคุณไปดูเต็มๆตั้งแต่ดีไซน์ยันสมรรถนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Verse ช่องที่รวมทุกเรื่องราวของโลกยานยนต์ รถใหม่รถแปลกรถแรงหรือรถหายากที่นี่เรารวบรวมให้คุณในที่เดียว ถ้าคุณรักรถชอบความเร็ว หรืออยากอัปเดตทุกเทรนด์ยานยนต์ล่าสุด อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Verse แล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ Thailand ThaiFriedMissile 2026 เป็นรถต้นแบบสัญชาติไทยที่เปิดตัวกลางปี 2026 สร้างกระแสทันทีที่เผยโฉมครั้งแรกในงานโชว์ยานยนต์ระดับโลกที่กรุงเทพมหานคร จุดเด่นของรถคันนี้คือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีขั้นสูง ดีไซน์เฉียบคมและจิตวิญญาณแห่งความเร็วแบบไทยๆที่ไม่เหมือนใคร เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก ThaiFriedMissile 2026 มาในแนวคูเป้ 2 ประตูตัวถังใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักเบา แต่แข็งแกร่งเป็นพิเศษสีภายนอกเป็นโครเมียมสะท้อนแสงแบบเปลี่ยนสีตามมุมมอง เส้นสายเฉียบคมเหมือนมีดบินด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าแบบ LED matrix รูปทรงตาเหยี่ยวเสริมด้วยไฟ DRL ที่วิ่งเป็นเส้นคมเหมือนสายฟ้า ช่วยเพิ่มความโฉบเฉี่ยวและทันสมัย ฝากระโปรงหน้าทรงแหลมพร้อมช่องระบายอากาศคู่ขนาดใหญ่ เพิ่มทั้งความสวยงามและประสิทธิภาพการระบายความร้อน ด้านข้างมีช่องดักอากาศที่ออกแบบให้กลืนไปกับตัวถัง ล้อแม็กขนาด 21 นิ้วลายพิเศษพร้อมยาง soft เกรดสนามแข่งส่วนด้านหลังมีสปอยเลอร์ไฟฟ้าปรับระดับอัตโนมัติเมื่อใช้ความเร็วสูง พร้อมไฟท้ายแบบ full LED ที่เชื่อมต่อกันเต็มแนว และท่อไอเสียไทเทเนียมคู่แบบ Center Exhaust ที่ส่งเสียงคำรามสะเทือนพื้นถนน ภายในห้องโดยสาร ThaiFriedMissile 2026 ถูกออกแบบให้เหมือนห้องนักบินเบาๆ ด้วยคอนเซปต์ cockpit surround เบาะนั่งทรง bucket seat หุ้มอัลคันตาราพร้อมเข็มขัดนิรภัยแบบ 4 จุดพวงมาลัยทรง D-shape ตัดด้านล่างแบบรถแข่งมีปุ่ม Launch Control และ Boost Mode ติดตั้งมาพร้อมใช้งานหน้าจอแสดงผลแบบ digital cockpit ขนาด 12.3 นิ้วรองรับการแสดงผลทั้งความเร็ว G-Force ระบบนำทางแบบ AR รวมถึงโหมดแสดงค่าการไหลเวียนของอากาศรอบตัวรถ ระบบเครื่องเสียงใช้ของ Bang & Olufsen ที่ให้เสียงกระหึ่มแบบรอบทิศทางแม้กำลังเร่งเต็มที่ ระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone พร้อมโหมดระบายความร้อนเบาะหลังการขับขี่หนักๆวัสดุตกแต่งภายในเน้นคาร์บอนไฟเบอร์แท้และแถบไฟ ambient light ที่เปลี่ยนสีตามจังหวะเสียงเพลงหรืออารมณ์การขับขี่ ด้านขุมพลัง ThaiFriedMissile 2026 ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบ V6 ขนาด 3.0 ลิตรจับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังแรงพิเศษ ให้พละกำลังรวมกว่า 720 แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์ Dual Clutch 8 สปีดขับเคลื่อนล้อหลังอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ 2.9 วินาที ความเร็วสูงสุดถูกล็อกไว้ที่ 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อความปลอดภัย แบตเตอรี่มาตรฐานความจุ 30 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางขับเคลื่อนไฟฟ้าล้วนประมาณ 80 กิโลเมตร ระบบช่วงล่างแบบ Adaptive Suspension ปรับความแข็งอัตโนมัติตามสภาพถนน พร้อมเบรกคาร์บอนเซรามิกขนาดใหญ่จาก Brembo ด้านความปลอดภัยมีระบบครบครันทั้ง ABS EBD ระบบควบคุมการทรงตัวระบบช่วยออกตัวทางลาดชัน ระบบเตือนการชนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive และกล้องรอบคันแบบ 360 องศา ฟีเจอร์ที่โดดเด่นอีกอย่างคือโหมด Drift Mode สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับแบบสปอร์ตเต็มตัว เมื่อเปิดใช้งานระบบจะปรับการกระจายแรงบิดไปยังล้อหลังมากขึ้น พร้อมปิดระบบช่วยทรงตัวชั่วคราวเพื่อให้ดริฟต์ได้แบบเนียนๆ สุดท้ายที่ทุกคนอยากรู้คือราคา Thailand ThaiFriedMissile 2026 เปิดตัวมาด้วยราคาประมาณ 2.99 ล้านบาทถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสมรรถนะและฟีเจอร์ทั้งหมดที่ให้มา โดยราคานี้ยังไม่รวมแพ็กเกจแต่งพิเศษและออปชั่นเพิ่มเติม เช่นล้อฟอร์จอน้ำหนักเบาสปอยเลอร์คาร์บอน และระบบเสียงระดับอัลตร้าพรีเมียม ใครที่สนใจสามารถลงทะเบียนจองสิทธิ์ล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์ทางการของ ThaiFriedAuto ได้เลยการผลิตจะเริ่มล็อตแรกภายในไตรมาสที่ 4 ของปี 2026 โดยเน้นการขายเฉพาะในประเทศไทยก่อน จากนั้นจึงเตรียมส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นี่คือการกลับมาของยานยนต์สายเลือดไทยที่ไม่ได้มาแค่แรง แต่มาพร้อมเทคโนโลยีครบเครื่อง ดีไซน์เร้าใจและราคาที่จับต้อง